ส่วนข่าวเที่ยงวันนี้เริ่มที่ความคืบหน้าเหตุแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นนะครับซึ่งหน่วยกู้ภัยก็ยังคงระดมกำลังค้นหาผู้รอดชีวิตตามซากปรักหักพังของอาคารบ้านเรือนขณะที่ตัวเลขของผู้เสียชีวิตล่าสุดอยู่ที่ เก้า คนครับ หน่วยกู้ภัยกว่า หนึ่งพันสามร้อย นายพร้อมกับทหาร หนึ่งพันหกร้อย นายและตำรวจอีกเกือบ สองพัน นายระดมกำลังค้นหาและช่วยเหลือผู้รอดชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวในพื้นที่ทางตอนใต้ของญี่ปุ่นโดยล่าสุดสามารถช่วยเหลือเด็กทารกวัย แปด เดือนออกมาได้นะครับ ขณะที่นายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะจัดการประชุมฉุกเฉินคณะรัฐมนตรีและเจ้าหน้าที่พร้อมกับให้คำมั่นว่ารัฐบาลจะให้ความช่วยเหลือทุกอย่างในภารกิจการกู้ภัยและช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหว
お亡くなりになられた方々にご冥福をお祈りしたいと思います。
โดยจะทุ่มเทความพยายามทุกอย่างเพื่อหลีกเลี่ยงภัยพิบัติซ้ำสองจาก After Shock ที่จะเกิดขึ้น
余震が続いている
นายอาเบะยังกล่าวแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บด้วย
ことからですね、二次災害の防止にも全力で取り組んで。
แผ่นดินไหวเกิดขึ้นเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีตามเวลาท้องถิ่นนะครับหรือตรงกับ สิบเก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีค่ำวันนี้ตามเวลาในประเทศไทยวัดความรุนแรงได้ หกจุดสี่ และเกิดลึกเพียง สิบ กิโลเมตร จุดศูนย์กลางนั้นอยู่ห่างจากจังหวัดคุมาโมโตะบนเกาะคิวชูไปทางตะวันออกประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรแต่ว่าไม่มีการประกาศเตือนภัยสึนามินะครับ และหลังเกิดแผ่นดินไหวไปแล้วประมาณ สี่สิบ นาทีก็มี After Shock ตามมาอีกนะครับวัดความรุนแรงได้ ห้าจุดเจ็ด และผ่านมาอีก สอง ชั่วโมงก็เกิดอีกระลอกหนึ่งวัดความรุนแรงได้ หกจุดสี่ มีรายงานว่าเกิด After Shock ตามมากว่า หนึ่งร้อย ครั้งนะครับเจ้าหน้าที่นั้นต้องประกาศเตือนประชาชนว่าอาจจะมี
たいて思っています。
After Shock เกิดขึ้นต่อเนื่องไปอีกหนึ่งสัปดาห์หรือ
And this is the scene in the N H K newsroom in Kumamoto.
มากกว่านั้น
At the time of the jolt, desktop computers began shaking,
แรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว ครั้งนี้ทำให้อาคารบ้านเรือนพัง ถล่มนะครับโดยเมืองมาชิกิซึ่งมีประชากรประมาณ
and books.
สามหมื่นสี่พัน คนและอยู่ใกล้กับจุดศูนย์กลางเป็นพื้นที่ที่เสียหายอย่างหนัก อาคารหลายหลังนั้นพังถล่มและเกิดไฟไหม้ ขณะที่บ้านเรือน หนึ่งหมื่นหกพัน หลังไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ ขณะที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์สามแห่งทางตอนใต้สุดของเกาะคิวชูและบนเกาะชิโกกุซึ่งอยู่ติดกันไม่ได้รับผลกระทบนะครับขณะที่โรงงานของบริษัทยักษ์ใหญ่หลายแห่งในพื้นที่แผ่นดินไหวไม่ว่าจะเป็น Honda Bridgestone และ Sony ต้องระงับการผลิตชั่วคราว มีรายงานว่ารถไฟบนเกาะคิวชูก็หยุดให้บริการหลังเกิดแผ่นดินไหวนะครับและมีรถไฟหัวกระสุนตกรางแต่ว่าเป็นขบวนรถเปล่าจึงไม่มีผู้ใดได้รับอันตราย ล่าสุดยอดผู้เสียชีวิตยังอยู่ที่ เก้า คนนะครับและมีผู้บาดเจ็บเกือบ เก้าร้อย คนในจำนวนนี้อาการสาหัส สี่สิบสี่ คนโดยคาดว่าตัวเลขของผู้เสียชีวิตอาจจะเพิ่มสูงขึ้นอีก ส่วนสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโตเกียวแจ้งว่าไม่มีคนไทยได้รับผลกระทบนะครับและขอให้คนไทยที่พำนักอยู่ในญี่ปุ่นและนักท่องเที่ยวไทยใช้ความระมัดระวังและติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด ซึ่งกรณีต้องการขอความช่วยเหลือในจังหวัดคุมาโมโตะสามารถติดต่อกองการต่างประเทศจังหวัดคุมาโมโตะนะครับหมายเลขโทรศัพท์ แปด หนึ่ง เก้า หก สาม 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 สอง สาม หนึ่ง ห้า ครับ